วิธีเปลี่ยนเครื่องบินขับไล่ F-5 ให้กลายเป็นเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด ในขณะที่หลายชาติพยายามอัปเกรดเครื่องบินรบให้มีความสามารถมากขึ้น ด้วยการติดตั้งเรดาร์ที่ทรงพลังมากขึ้น และอัปเกรดระบบอาวุธของเครื่องบินให้รองรับการใช้งานอาวุธนำวิถีขั้นสูง เพื่อให้เครื่องบินรบของตนสามารถเป็นเครื่องบินรบที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นได้ แต่ครั้งหนึ่งในช่วงสงครามเย็น General Electric เคยนำเสนอวิธีการที่เรียบง่าย ที่จะทำให้เครื่องบินขับไล่มีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดิน และสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดที่ทรงพลัง สิ่งที่ General Electric เสนอในเวลานั้นไม่ใช่ระบบอาวุธนำวิถีขั้นสูง แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า gun pod นี่คือ GPU 5A ได้รับการออกแบบมาเพื่อถ่ายทอดอำนาจการยิงของเครื่องบิน A-10 ไปยังเครื่องบินรบรุ่นอื่น ภายใน gun pod GPU 5A จะมีการติดตั้งปืน GAU-13A จำนวน1กระบอก ซึ่ง GAU-13A ก็คือปืนที่เกิดจากการที่ผู้พัฒนานำปืน GAU-8A Avenger ขนาด 30 มิลลิเมตรที่ติดตั้งในเครื่องบิน A-10 นำมาปรับลดขนาดให้เล็กลง เพื่อให้สามารถนำไปติดตั้งให้กับเครื่องบินรุ่นอื่นได้ หรือก็คือ GAU-13A มันก็คือรุ่นที่เบากว่าของ GAU-8A จากเดิม GAU-8A ในเครื่องบิน A-10 เป็นปืน 7 ลำกล้องหมุน เมื่อนำมาปรับลดขนาดเป็น GAU-13A มีเพียง 4 ลำกล้องหมุนเท่านั้น ดังนั้นสรุปได้ว่า GAU-13A มีขนาดที่เล็กกว่า และมีลำกล้องน้อยกว่า GAU-8A แต่ปืนทั้งสองแบบจะใช้กระสุนปืนขนาดเดียวกันก็คือ 30 คูณ 173 มิลลิเมตร ซึ่งแม้ว่าจะใช้กระสุนขนาดเท่ากัน แต่ด้วยขนาดที่แตกต่างกันมากพอสมควรทำให้ปืนทั้งสองแบบมีความสามารถที่แตกต่างกันพอสมควร GAU-8A จะมีอัตราการยิงมากถึง 3,900 นัดต่อนาที ยิงได้ไกลที่สุดประมาณ 3,660 เมตร ระยะหวังผล 1,220 เมตร ส่วน GAU-13A จะมีอัตราการยิง 2,400 นัดต่อนาที แม้ว่าจะมีอัตราการยิงที่ต่ำกว่า แต่ก็เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล และมีความน่าเชื่อถือไม่แพ้กัน ถึงกับมีการพูดถึงโดยบางสื่อว่า เครื่องบินแบบใดก็ตามที่ติดตั้ง gun pod GPU 5A ที่มีปืน GAU-13A ติดตั้งอยู่ภายใน มันจะกลายเป็นเครื่องบินที่เรียกว่า Mini A10 ได้เลยทีเดียว Gun pod GPU 5A ทำการยิงกระสุน2แบบได้แก่ กระสุนระเบิดแรงสูง ใช้กำจัดยานพาหนะหุ้มเกราะเบา และกระสุนเจาะเกราะพลังงานจน อำนาจทะลุทะลวงสูง ใช้สำหรับจัดการยานพาหนะหุ้มเกราะหนัก เมื่อทำการยิง แก๊สจากการยิงปืน ถูกออกแบบให้ไหลออกทางด้านล่างของ gun pod ซึ่งเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาด เพื่อป้องกันไม่ให้แก๊สดังกล่าว ไหลเข้าสู่ช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ ซึ่งอาจจะทำให้เครื่องยนต์ไอพ่นของเครื่องบินทำงานผิดปกติได้ General Dynamics ผู้พัฒนายืนยันว่า GPU 5A สามารถติดตั้งได้กับเครื่องบิน F4 F5 F15 และ F16 ได้โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงเครื่องบิน กองทัพอากาศอเมริกาได้ตัดสินใจนำ GPU-5A ไปติดตั้งให้กับเครื่องบินบางลำเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีและสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะแต่ในการใช้งานจริงผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้พัฒนาและกองทัพหวังในสงครามอ่าวในปี 1991 F-16 ของอเมริกาบางลำได้รับการติดตั้ง gun pod GPU-5A และถูกนำไปใช้ในสงครามจริงแต่หลังจากใช้งานได้เพียงวันเดียว GPU-5A ก็ถูกถอดออกจากเครื่องบิน F-16 เนื่องจากแม้ว่าจะมีพลังทำลายล้างที่ดีแต่ขาดความแม่นยำการนำ GPU-5A ไปติดตั้งใช้งานในเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงทำให้มีปัญหาเรื่องความแม่นยำนักบินมีเวลาในการเล็งเป้าน้อยเกินไปและที่สำคัญจุดติดตั้งอาวุธของเครื่องบินในยุคนั้นไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับในปัจจุบันเมื่อติดตั้งปืนที่มีน้ำหนักมากและเมื่อทำการยิงปืนที่มีแรงถีบมหาศาลทำให้ปืนสั่นไปมาจึงทำให้ยิงได้ไม่แม่นยำมากนักแต่มีบางรายงานอ้างว่ามีการติดตั้ง gun pod GPU-5A ในเครื่องบิน F-5 บางลำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้